เอาเวลาเราจะรีโนเวทบ้าน มันรีโนเวทอะไรบ้าง เอางี้ดีกว่า <laughs> เอางี้ดีกว่า มันรีโนเวทอะไรบ้างคำว่ารีโนเวทบ้านเก่าเนี่ยมันรีโนเวทอะไรบ้าง เออลุงช่างไปเจอบทความเขาสรุปมา สิบ ข้อสำหรับการรีโนเวทซึ่งมันก็วนเวียนกันอยู่ที่ สิบ ข้อเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงกันตามลุงช่างมาดู ฝากติดตามช่องลุงช่างใน Facebook กดไลค์แล้วอย่าลืมกด See First เราจะได้เห็นเวลามันขึ้นมาก่อนนะครับ ส่วนใน YouTube กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วย ที่เคยบอกแหละครับ มันก็เริ่มมาจากคำถามมักจะถามมาเรื่องรีโนเวทนะครับ จะทำโน่นทำนี่ทำนั่นทำได้ไหม ต้องระวังอะไร ก็ลุงช่างก็ไปค้นมาก็ไปเจอบทความ อันนี้ก็ขอให้เครดิตนะครับว่าลุงช่าง เห็นว่ามันเหมาะสมก็เอามาคุยให้ฟัง เขาสรุปเป็น สิบ จุดการรีโนเวทบ้านที่ไม่ควรพลาด อันนี้อยู่ใน บ้านและสวนนะครับ ช่างประจำบ้านลองไปค้นดู อันนี้ที่นี่เขาดีนะครับ เขาทำข้อมูลไว้ดีนะครับ แต่ลุงช่างเอามาเล่าในแบบสไตล์ของพวกเราให้ฟังละกันอ่ะมาไล่ดูว่ารีโนเวทเนี่ยเวลาเขารีโนเวทเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ แล้วเราต้องระวังอะไรกันบ้าง อันแรกเลยเกี่ยวกับโครงสร้างเลยก็คือการยกพื้นภายใน ยกพื้นเนี่ยลุงช่างเคยพูดอยู่บ่อยๆ เวลาจะถามมาหนูจะยกพื้นขึ้นมาค่ะ เอาทรายถมได้เลยได้ไหมคะ เอาคอนกรีตเททับเลยได้ไหมคะ คำตอบแรกก็คือว่า น่าจะไม่ได้ น่าจะไม่ได้เพื่อเพราะอะไรครับ เพราะว่าการที่เอาทรายก็ตามเอาคอนกรีตก็ตามไปเททับเลย เป็นการเพิ่มน้ำหนักให้โครงสร้างนะครับโดยเฉพาะบ้านเนี่ยออกแบบไว้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลกรัมต่อตารางเมตร การที่เอาทรายทรายหนึ่งคิวหนักเกือบสองตันเหมือนกัน คุณถมทรายสิบเซน สิบเซนคุณก็เกือบสองร้อยกิโลแล้วอ่ะหมดแล้วเทปูนทับอีกเกินเลย นึกออกไหมครับ มันก็เลยจะไม่ได้คำตอบมักจะบอกว่าไม่ได้ครับ แล้วทำไงล่ะครับ ถ้าผมต้องยกระดับ มีสองวิธีครับลุงช่างสรุปง่ายๆเลยครับ ถ้ามันไม่เยอะ สิบเซน สิบห้าเซนวิธีการที่ลุงช่างมักจะแนะนำคือลดโหลดให้มันหน่อยแทนที่จะเอาทรายหรือเอาปูนเทไปเลย สิบเซน สิบห้าเซนไปเอาโฟมมาปู ทีเนี้ยคุณไปเอาโฟมก่อสร้างมาใช้ได้แล้ว แต่ไม่ได้ปูเต็มนะครับ ปูปูเป็นบล็อกบล็อกสมมุติว่าตัดเป็น หกสิบคูณหกสิบ แล้วก็ปูวางอ่ะไม่เรียกว่าวางลงไปอ่ะ แล้วก็เว้นร่องมันให้ปูนอ่ะมันเทลงให้เวลาเทปูนอ่ะให้มันเทลงไปเป็นขายันบนบนพื้นคอนกรีตเดิม นะครับแล้วก็เหลือข้างบนไว้สักห้าเซนหกเซนเนี่ยก็พอแล้วครับ แล้วก็ใช้ไวเมดการทำแบบนี้ก็คือเรากำลังทำพื้นอีกชั้นหนึ่งแต่พื้นนั้นแค่ ห้าหก เซนเอาละเพิ่มน้ำหนักก็จริงแต่ว่าถือว่าเป็นการเพิ่มที่น้อยที่สุด แล้วพื้นนั้นน่ะก็จะถ่ายน้ำหนักผ่านไอ้ขาที่เราเว้นไว้อะเวลาเรากรอกปูนแล้วเราเว้นร่องโฟมไว้เพื่อให้ปูนมันลงมายัน ส่วนโฟมนั้นไม่ได้รับน้ำหนัก พอเทปูนคอนกรีตแข็งตัวแล้วโฟมนั้นทำหน้าที่เป็นแบบเฉยๆนะครับก็ทิ้งไว้แบบนั้น ก็เป็นการลดน้ำหนักขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าสูงเยอะ สูงเยอะ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนขึ้นไปเนี่ยทำโครงสร้างใหม่เป็น โครงสร้างเหล็กยึดเข้าเสาเลยนะครับก็คือไม่ใช้โครงสร้างเดิมไม่ต้องทำอะไรกับมันทำโครงสร้างใหม่แล้วปูด้วยพวกสมาร์ทบอร์ดนะครับอันคือวิธีการที่ทำได้อยู่ประมาณสองวิธีเท่านั้นเอง อันที่สองเปลี่ยนวัสดุพื้นโอเคเปลี่ยนวัสดุพื้นนี่ค่อนข้างง่ายนะครับไม่ค่อยมีอะไรเพราะว่า โอเคถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยก็ยังพอไหวอยู่นะครับเช่น พื้นเดิมขัดขัดหยาบขัดมันอยากจะปูกระเบื้องก็เพิ่มขึ้นมาแหละแต่ว่าไหวไหมไหวอยู่นะครับไหวอยู่อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรสิ่งที่ต้องดูแลในเรื่องของการเปลี่ยนพื้นก็คือเรื่องระดับหลังจากที่ปูเสร็จมากกว่าเช่นเดิมเป็นพื้นขัดมันแล้วอยากจะปูกระเบื้องปูกระเบื้องคุณต้องโดนไปอีกขี้หมูขี้หมาก็เกือบสองเซนอันนี้ปูแบบบางๆใช้ปูนกาวนะดีไม่ดีถ้าต้องปรับระดับด้วยคุณต้อง สามถึงห้า เซนประเด็นก็คือว่าพื้นไม่เป็นไรครับ แต่ระดับพวกประตูอะไรต่างๆแล้วเวลามันไปต่อกับระดับอื่นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่ามันสูงกว่าอันนี้คือจุดที่ต้องระวังสำหรับการเปลี่ยนวัสดุพื้นมากกว่านะครับแต่ถ้าพื้นขัดมันปูลามิเนตมันจะขึ้นมาอีกไม่ถึงนิดเดียวมันก็มีตัวจบก็สูงกว่านิดหน่อยได้ไม่เป็นไรอ่าอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องของระดับเป็นหลักแล้วกัน ข้อที่สามเพิ่มพื้นที่ขึ้นมาเลยไม่ใช่ยกพื้นเดิมนะเพิ่มพื้นที่มาเลยอันนี้มักจะเกิดกับพวกอะไรครับตึกแถวตึกแถวที่มันมีเขาเรียกชั้นลอยไงแล้วมันมีส่วนที่เป็น double space อยู่ นะแล้วก็บอก ปิดเลยครับผมมาทำสำนักงานไม่ต้องการ double space แต่อยากใช้พื้นที่ก็ถ้าจะทำจริงๆนะครับก็วิธีการก็คือต้องใช้เป็นโครงเหล็กแล้วก็ใช้พวกสมาร์ทบอร์ดอย่างเดียวเท่านั้นใช้คอนกรีตค่อนข้างมีความเสี่ยงต่อน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นของอาคารนะครับเพราะนั้นเอาง่ายๆแล้วกันถ้าจะเพิ่มพื้นที่นะครับเอาแบบที่ปลอดภัยก็คือทำให้เบาที่สุดแล้วสิ่งที่เบาที่สุดที่ทำได้ก็คือโครงสร้างเหล็กและพวกพื้นสมาร์ทบอร์ดนะครับข้อสี่อันนี้ก็เรื่องใหญ่การย้ายบันไดลุงช่างเคยพูดพูดหรือเปล่าไม่รู้อาการย้ายบันได เอ่อการย้ายบันไดเนี่ยการปิดบันไดเดิมหรือบันไดเดิมไม่มีค่อยมีปัญหานะครับก็คือคุณเอาออกอ่ะมันไม่ค่อยมีปัญหาแต่การไปเจาะช่องบันไดใหม่ต้องให้วิศวกรดูนิดนึงเพราะว่าการอยู่ๆไปตัดพื้นเป็นช่องเนี่ยบางทีมันทำไม่ได้ต้องมีอาจจะต้องมีการเสริมคานเหล็กเสริมอะไรขึ้นมาก่อนอันนี้แนะนำให้ให้วิศวกรดูให้หน่อยนะครับถ้าจะต้องเจาะพื้นเพื่อเพิ่มบันไดและบันไดที่ทำใหม่ก็ควรจะเป็นบันไดเหล็กนะครับเพื่อให้มันเบาข้อห้าการเจาะผนังเป็นช่องเปิดเช่นจะเจาะทะลุระหว่างห้องทำประตูเชื่อมเจาะช่องหน้าต่างอะไรอย่างนี้ ลุงช่างเคยพูดถึงอันนี้ไปแล้วนะครับถ้าเป็นช่องประตูเป็นผนังก่อสิ่งที่ต้องระวังคือ สมมุติผนังเนี่ยมันก่อไปชนท้องคานสูงสองเมตรแปดสิบอ่าถ้าตอนเป็นผนังทึบสูงสองเมตรเราไปเจาะช่องแต่ประตูสูงแค่สองเมตรปัญหาไม่ได้อยู่ที่ส่วนที่ข้างๆที่ไม่ถูกเจาะปัญหาส่วนที่พอคุณตัดแล้วไอ้ข้างบนที่คุณเหลืออีกหกสิบเซนแปดสิบเซนที่มันเป็นอิฐอ่ะมันไม่มีอะไรรับนะครับลุงช่างก็เคยแนะนำว่าถ้าช่องเป็นแบบนั้นใหญ่ๆจริงๆเอาเฟรมเหล็กเข้ามารับเลยเป็นวงกบนะครับแล้วคุณจะใส่อลูมิเนียมอะไรก็ว่าไปก็จะแข็งแรงนะครับก็จะง่ายแต่ว่าการเจาะช่องเปิดผนังก่ออิฐค่อนข้างไม่มีปัญหาแต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นผนัง precast มีปัญหานะครับต้องเช็คไปที่พวกแบบหรือเจ้าของโครงการหรืออะไรนิดนึงว่าเจาะได้ไหม นะครับอ่ะอีกอันหนึ่งที่เวลาเจาะผนังที่ต้องระวังก็คือพวกสายไฟนะครับต้องสำรวจดูก่อนว่าเป็นแนวสายไฟหรือเปล่านะครับเดี๋ยวทำให้ไฟมันช็อตที่มันจะยุ่งนะครับข้อหกการเพิ่มผนังใหม่หลักการง่ายๆเลยนะครับถ้ารีโนเวทในอาคารแล้วเพิ่มผนังใหม่ให้เบาที่สุดถ้าเป็นไปได้ใช้ผนังเบาผนังแห้งผนังแห้งก็คือผนังโครงสร้างเหล็กโครงสร้างเหล็ก ซีไลน์อะไรก็ได้แล้วจะกุด้วยยิปซัมกุด้วยสมาร์ทบอร์ดกุด้วยวีวบอร์ดอะไรก็ตามสบายแต่เน้นผนังเบาถ้าจำเป็นต้องใช้ผนังก่อก็ให้เบาที่สุดเหมาะที่สุดก็คืออิฐมวลเบานะครับข้อเจ็ดการย้ายตำแหน่งปลั๊กและสวิตช์ไฟแน่นอนบางบ้านเนี่ยเกือบทั้งหมดตอนหลังเนี่ยเวลาออกแบบมามักจะฝังท่อร้อยสายปัญหาคือเวลาจะเพิ่มจุดได้ครับถ้าอยากจะนั่นต้องกรีดใหม่ก็กรีดก็ต้องระวังแล้วก็มีความเสียหายค่อนข้างเยอะ เวลากรีดไปแล้วเนี่ยเวลาซ่อมผนังกลับมามันมักจะไม่ค่อยเหมือนเดิมนะครับอีกทางเลือกหนึ่งก็คือว่า เอ่อเขาเรียกเดินร้อยในกล่องนะครับเดี๋ยวนี้มันมีกล่องใช่ไหมกล่องแบนๆกล่องพลาสติกเนี่ยก็เดินให้มันเรียบร้อยนะครับหรือจะเป็นท่อ อี เอ็ม ซี ที่เป็นท่อเหล็กก็ได้เก๋ๆก็เดินเขาเรียกว่าเดินลอยแต่เราไม่ได้เดินลอยตีกิ๊บแค่นั้นเองก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับลองไปดูเอาข้อแปด การเปลี่ยนรื้อประตูหน้าต่าง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ สมมุติว่าอยากจะเปลี่ยนหน้าต่างเช่นเดิมหน้าต่างไม้แล้วเอาเป็นอลูมิเนียมลุงช่างก็มักจะแนะนำไปว่าได้ครับแต่ไม่แนะนำให้รื้อวงกบประเด็นหลักๆคือวงกบไม่แนะนำให้รื้อวงกบเพราะอะไรครับตอนก่อสร้างวงกบมันจะถูกฝังเดือยแล้วยึดกับปูนยึดกับผนังด้วยเสาเอ็นทับหลังเพราะนั้นถ้าจะบอกว่ารื้อวงกบแล้วเอาวงกบแล้วทำใหม่แล้วก็ค่อยเอาบานอลูมิเนียมมาใส่ทำได้ครับแต่งานใหญ่งานใหญ่ถ้าอยากทำอะทำได้เพราะมันต้องเก็บงานปูนจับเสียมใหม่หมดเลยนะครับแต่ถ้าไม่อยากทำงานใหญ่ ก็คงวงกบไว้นะครับแล้วเอากรอบอลูมิเนียมหรือบานใหม่เข้ามาเนี่ยเล็กลงมาใส่อยู่ในวงกบตัวใหม่นะครับเหมือนวงกบซ้อนวงกบอ่ะ นึกออกไหมครับแล้วอาจจะมีตัวแผ่นมาปิดเป็นลักษณะที่เป็นบังใบประตูคิ้วประตูอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับหลักๆปัญหามันคือวงกบนะครับ อ่ะข้อเก้าปัญหาใหญ่อีกอันหนึ่งคือการปรับปรุงห้องน้ำ ปรับปรุงห้องน้ำเนี่ยคำถามง่ายๆเลยอันนี้ลุงช่างก็พูดไว้ในหนังสือไว้ละ อันหนึ่งก็คือว่า ถ้าปรับปรุงห้องน้ำที่อยู่ตำแหน่งเดิม โอเคแล้วถ้าคงสุขภัณฑ์ตำแหน่งท่อต่างๆไว้ที่เดิมอันนี้ง่ายครับคุณจะรื้อกระเบื้องเปลี่ยนสุขภัณฑ์ทำไปเลยครับขอให้ใช้กับท่อเดิมได้อันนี้จบไม่มีประเด็นแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณย้ายสุขภัณฑ์ให้คุณรู้ว่าปัญหาหลักคือระบบท่อให้สำรวจก่อนว่าย้ายได้ไหมไปเจาะที่ใหม่ได้ไหมแล้วจะเดินไปหาท่อเก่ายังไงอันนี้ขนาดอยู่ในห้องเดียวกันนะมันมีวิธีหนึ่งที่จะขยายห้องน้ำคือคงตำแหน่งส่วนที่ใช้น้ำใช้สุขภัณฑ์ไว้เหมือนเดิมแต่ขยายส่วนที่เขาเรียกว่าส่วนแห้งให้กว้างขึ้นอันนี้ก็ไม่ยุ่งกับระบบน้ำจะง่ายแต่ถ้าเมื่อไหร่ต้องการ เปลี่ยนพื้นที่เดิมที่ไม่ใช่ห้องน้ำมาเป็นห้องน้ำเรื่องใหญ่ครับเพราะคุณไม่มีระบบท่อรองรับระดับก็ไม่ได้กดพื้นไว้ แน่ๆข้อแรกที่แก้ระดับคือคุณกดพื้นไม่ได้ก็ต้องทำธรณีแน่ๆเลยนะครับต้องทำธรณีแล้วก็ ระดับในห้องน้ำอาจจะเท่าข้างนอกนะครับหรือต้องสูงกว่าด้วยซ้ำเพราะปูกระเบื้องทำ slope นะครับปัญหาที่สองก็คือต้องไป coring พื้นเพื่อจะเดินท่อใหม่นะครับแล้วก็สำรวจแนวท่อที่จะเดินใหม่ไปอันนี้จะยุ่งยากนิดนึงแต่ก็ทำได้หมดละครับการรีโนเวทถ้าอยากทำก็ทำได้หมดนะครับข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายคือปรับปรุงหลังคานะครับปรับปรุงหลังคาเอาง่ายๆลุงช่างไล่อย่างนี้ครับ เปลี่ยนวัสดุไม่เปลี่ยนทรงไม่เปลี่ยนแบรนด์ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนชนิดหลังคาคือเดิมปูกระเบื้องอะไร มันเก่าและแค่เปลี่ยนได้เลยอ่ะก่อนหน้านั้นเอางี้เดียวกันปรับปรุงง่ายสุดคืออุดซ่อมแซมทาสีอันนี้คือเบสิกที่สุดทำได้ง่ายที่สุดนะครับคือไม่เปลี่ยนวัสดุนะครับแค่ไปอุดซ่อมแซมทาสีหลังคาใหม่นะครับอ่ะยากขึ้นมาอีกก็คือเปลี่ยนวัสดุแต่เป็นชนิดเดิมใช้แปเดิมโครงสร้างเดิมได้น้ำหนักไม่เปลี่ยนนะครับอันนี้ก็คือเปลี่ยนอันที่สามก็คือว่าเปลี่ยนทั้งทรงเปลี่ยนทั้งโครงอันนี้ก็ต้องไปเช็คไล่การออกแบบกันใหม่นะครับก็เหมือนทำหลังคาใหม่เลยก็รื้อหลังคาเก่าทิ้งแล้วก็ทำใหม่เลยก็หลักๆก็มีสามข้อนะครับลองไปเลือกดูนะครับอ่ะแถมอันที่สี่สำหรับหลังคาสมมุติไปซื้อแทนทาวน์เฮาส์มาแล้วอยากรีโนเวท มันรื้อแล้วมันกระทบข้างบ้านเขาเยอะ แล้วมันรั่วแล้วไม่รู้จะแก้ไงกลัวมันแก้ไม่หายก็มีวิธีล่าสุดก็คือว่ามุงทับด้วยเมทัลชีท นะครับก็จะเป็นวิธีที่เหมาะมากสำหรับพวกบ้านที่ติดกัน นะครับบ้านแฝดทาวน์โฮมอะไรพวกนี้ก็วิธีนี้ก็จะเหมาะอ่ะครบสิบข้อสำหรับงานรีโนเวทนะครับจะได้รู้ไว้ว่าถ้าเกิดเราไปต้องรีโนเวทบ้านซื้อบ้านเก่ามาแล้วต้องการทำมันก็จะวนเวียนกันอยู่ในสิบข้อนี้แหละครับลองเพียงแต่ว่าไปนั่งไล่ดูว่าห้องนี้จะทำอะไรห้องนี้จะทำอะไรนะก็ เรียกช่างมาสำรวจตีราคาเอาตามนี้ง่ายๆนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ